เจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะฮะขายแค่รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง รุ่นเดียว มาเจอกันกับทางร้านของเราอีกแล้วนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากจะดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองนะครับ สามารถพิมพ์ชื่อช่องถ้าเป็นช่องทาง YouTube ก็ยอดชายดีพลงามแล้วก็เข้ามาที่หน้าช่องเลื่อนดูได้เลยนะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง ตัวนี้รหัส หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสี่ แอล สามสอง วัดจริงเอวสามสิบหก ยาวทั้งตัว สี่สิบสาม ปลายขา แปดจุดห้า Made in เวียดนาม ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท กางเกงตัวนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เป็นงานประเทศเวียดนาม ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ สามารถขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับผม อยากจะดูด้านหน้าด้านหลัง หรืออยากจะดูที่ป้ายแคร์แจ้งแอดมินเราได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการ กางเกงตัวนี้จะเป็นสีบลูยีนอีกหนึ่งตัวนะครับ มาดูงานปลายขากันนะฮะ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาเย็บเดิมๆนะจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะ เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะครับ จะเป็นเย็บการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะลูกค้ากางเกงตัวนี้ สีเส้นด้ายขึ้นสวยๆละเอียดยิบนะฮะ สวยแบบคลาสสิก สวยแบบเซอร์ๆนะฮะลูกค้าลูกค้าท่านไหน อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เป็นภาพนิ่งนะฮะ ใส่แล้วโล่งสบายเบาสบายนะฮะกางเกงตัวนี้จับดูแล้วสวยคลาสสิกมากๆนะฮะ ขึ้นโชว์ลายเส้นด้ายสวยๆแบบคลาสสิกเลยนะฮะเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น red tab หรือว่าป้ายประเก็นนะฮะอยู่ครบทุกอย่างสวยสมบูรณ์ทุกอย่างนะฮะ red tab สกรีนสองหน้านะฮะ ยุคหลังมาก็เป็นเรื่องปกติที่ป้าย red tab เขาจะสกรีนที่สองหน้านะฮะถามว่าเมื่อก่อนเขาสกรีนกี่หน้า ถ้าเป็นรีวายเป็นรุ่นปีพศในอดีตที่เคยผลิตนะครับ ก็จะสกรีนที่หน้าเดียวเป็นส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าทุกคน เนี่ยนะฮะ หรือไม่หรือไม่ในปัจจุบันนี้นะก็จะมีสกรีนหน้าเดียวก็จะเป็นงาน แอล วี ซี Reproduct พวกนี้จะมีนะครับจะสกรีนหน้าเดียวเหมือนกันนะฮะ กางเกงตัวนี้นะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะครับผม จากทางร้านของเราอีกหนึ่งตัวตรงไซส์ท่านไหนก็สามารถขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยต่อรองราคากับทางแอดมินที่ร้านเราได้เลยนะครับผม ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการส่งของทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองพูดคุยสอบถามกันดูก่อนนะฮะกับทางแอดมินว่าส่งของได้ไหมในกรณีที่โดนวันหยุดขัตฤกษ์อะไรอย่างนี้นะครับ กางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุมนะครับผมจะไม่มีงานซิปนะครับเนี่ยนะจะเป็นงานกระดุมล้วนๆนะเห็นไหมครับส่วนกระดุมจะกี่เม็ดนั้นแล้วแต่โรงงานผู้ผลิตแล้วแต่มาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตตามขนาดไซส์ของแต่ละตัว บางตัวเอวสามสิบแปดอย่างเงี้ย ผมจะยกตัวอย่างว่าบางตัวเอวสามสิบแปดนะฮะกระดุมข้างล่างนี่สามเม็ดยังมีเลยนะฮะแต่บางโรงงานผู้ผลิตก็ห้าเม็ดสี่เม็ดแล้วแต่แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันนะฮะ ที่พูดถึงนี่คือเม็ดข้างล่างนะฮะข้างบนไม่ต้องเม็ดนี้ไม่ต้องพูดถึงครับมีทุกตัวครับเม็ดนี้นะฮะมีอยู่ทุกตัวอยู่แล้วนะครับก็เลยต้องแยกว่าเม็ดบนล่างนะครับแตกต่างกันไปนะครับ กระเป๋าด้านในซ้ายสกรีนถ้ามีสกรีนก็เป็นสกรีนฉลองร้อยปีถ้าไม่มีก็ไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนั่นเองนะครับนำสาระดีมาฝาก ทุกๆคนที่ติดตามทางช่องของเรานะครับอย่าลืมนะท่านไหนสนใจกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะฮะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการ